ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์ในรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันตอนพืชผักและสุขภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับพืชผักต่างๆได้มอบให้กับท่านผู้ฟังไปเป็นจำนวนมากแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้คงเป็นครั้งที่ห้าสิบ ท่านผู้ฟังก็ได้เรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับพืชผักไปทั้งหมด สี่สิบเก้า คำแล้วนะคะ วันนี้ครั้งที่ห้าสิบแถมให้นะคะจะมีสองคำด้วยกันนะคะ พืชผักในวันนี้ก็คือคำว่าผักจิ้มและผักแหนมค่ะ ก็คือพืชผักที่ได้พูดไปแล้วนั่นเองนะคะแต่เรามีคำศัพท์ว่าผักจิ้มแล้วก็ผักแหนม คำว่าผักจิ้มคือผักที่สำหรับรับประทานกับเครื่องจิ้มต่างๆเช่นน้ำพริกหรือหลนเป็นต้นนะคะภาษาเขมรจะใช้ศัพท์ว่า อ่อนลัว อ่อนลัว สองพยางค์นะคะพยางค์แรกคืออสระอนออ่อนและพยางค์ที่สองลอสระอัวนะคะอ่อนลัว อ่อนลัวแปลว่าผักจิ้มค่ะ ส่วนสำหรับอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าผักแหนมหรือผักแกล้มหรือบางทีอาจจะเรียกว่าเหมือดนะคะ คือผักที่รับประทานแกล้มกับอาหารคาวอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเช่นเหมือดขนมจีนอย่างเงี้ยค่ะ ลองฟังตัวอย่างการใช้คำศัพท์ทั้งสองคำนี้นะคะ รวบรวมบรรดาผักต่างๆนำมาทำเป็นผักจิ้มนำมาทำเป็นผักแหนมหรือเหมือดค่ะ คำว่าผักแหนมหรือผักแกล้มภาษาเขมรออกเสียงว่า โรโบย โรโบย แปลว่าผักแหนมผักแกล้มหรือเหมือด ลองฟังตัวอย่างนะคะ อ่อนลัวหนึ่งโรโบย อ่อนลัวหนึ่งโรโบย แปลว่าผักจิ้มและผักแหนม ตรโยงเจกเจียโรโบยนุ่มบันจก ตรโยงเจกเจียโรโบยนุ่มบันจก แปลว่าหัวปลีเป็นเหมือดขนมจีน เราใช้หัวปีนั้นรับประทานกับขนมจีนนะคะ ตรซอเจียอลัวตึกเกรือง ตรซอเจียอลัวตึกเกรือง แตงกวาเป็นผักจิ้มน้ำพริก สโนสโรก็เจียอลัวตึกเกรือง สโนสโรก็เจียอลัวตึกเกรือง สโหนลวกก็เป็นผักจิ้มน้ำพริก ท่านผู้ฟังก็จะได้ทบทวนคำศัพท์ไปด้วยนะคะตระยงเจกแปลว่าหัวปลีนะคะ ตรอซอแปลว่าแตงกวา สโนก็คือสโหนนะคะ อันนี้มีพืชผักอีกสักอย่างหนึ่งที่มารวมกับผักจิ้มและผักแหนมนะคะ สันแดกบันโดชาวก็เจียระโบยนุ่มบันจก สันแดกบันโดชาวก็เจียระโบยนุ่มบันจก แปลว่าถั่วงอกดิบก็เป็นผักแหนมขนมจีนหรือบอกว่าถั่วงอกดิบก็เป็นเหมือดขนมจีนนะคะ ก็จะได้คำว่าสันแดกบันโดทบทวนนั่นนี้ก็คือถั่วงอกส่วนคำว่าชาวก็แปลว่าดิบนะคะ ค่ะวันนี้มอบให้ท่านผู้ฟังสองคำนะคะ ก็คือผักจิ้ม ผักจิ้มภาษาเขมรออกเสียงว่าออลัว ออลัวแปลว่าผักจิ้มนะคะอีกคำหนึ่งก็คือผักแหนมหรือผักแกล้มนะคะหรือเหมือด ออกเสียงว่า โรโบย โรโบย คิดว่าท่านผู้ฟังคงจดจำศัพท์ทั้งสองคำนี้ได้นะคะพร้อมๆกับเวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะนั้นถือโอกาสลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ จ้าโซมจุ่มเรียบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์